ขอต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนครูนุชนะคะ นี่ก็เป็นการออกแบบ Google Site นะคะของครูนุชนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดู Google Site ที่ครูนุชได้ทำของครูนุชเองกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปวางแผนการทำงานกันว่าเราจะเริ่มจะต้องเก็บข้อมูลอะไร ต้องทำอะไรบ้างก่อนจะมี Google Site นะคะ ของครูนุชนะคะก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 6 หน้านะคะ ซึ่งใน 6 หน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลการทำงานทั้งหมดที่สอดคล้องกับหลักการของการเขียน PA ในส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 กันค่ะ คุณครูพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากว่าจะมี Google Site 1 Google Site ของเราเนี่ย เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ เรามาดูที่คำชี้แจงการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA กันก่อนเลยนะคะ โดยในการทำคลิปสอนทำในครั้งนี้นะคะ ครูนุชจะพูดเพียงแค่การทำ e-portfolio คือการเก็บงานของเราเท่านั้นนะคะ จะไม่พูดถึงการทำคลิปที่เลื่อนวิทยาฐานะนะคะ ในการทำ e-portfolio เนี่ยก็จะเป็นการเก็บงานที่ประกอบด้วย 2 ส่วนกันค่ะ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งนะคะ ก็ต้องศึกษาว่าเราอยู่ในตำแหน่งวิทยาฐานะใดนะคะ แล้วก็มาดูนะคะในข้อตกลงส่วนที่ 1 ก็จะเป็นการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู แล้วก็ภาระงานตามที่กคศ.กำหนดนะคะ เราจะต้องดูเราต้องรู้ด้วยว่าเราเนี่ยจำนวนชั่วโมงในการสอนภาระงานขั้นต่ำนะคะ กี่ชั่วโมงนะคะ อย่างของระดับประถมวัยนะคะ ก็จะต้องไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ของประถมมัธยมไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้นำมาในการเขียนตารางสอนนะคะ เพื่อเสนอให้คนที่เป็นกรรมการมาประเมินได้ให้เห็นนะคะ ว่าเราเนี่ยสอนตามชั่วโมงภาระงานกำหนดนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาระงานอื่นๆนะคะ ก็จะเช่นการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นนะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอรูปแบบของ ประกาศชั่วโมงของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะ แล้วก็เราจะต้องเขียนอธิบายว่าเราทำอะไรบ้างนะคะผลการปฏิบัติงานซึ่งประกอบด้วย
2
3 ด้านนะคะ มีด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะ ในด้านที่ 2 และด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะคะ ซึ่งในผลการปฏิบัติงานเนี่ยก็จะต้องสอดคล้องกับตำแหน่งวิทยาฐานะของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีเกณฑ์อยู่ในหน้าต่อๆไปนะคะ ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อตกลงในการพัฒนางานก็คือประเด็นท้าทาย ซึ่งจะต้องแสดงให้เห็นถึงการปรับประยุกต์การแก้ปัญหาริเริ่มพัฒนาคิดค้นปรับเปลี่ยนหรือการสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งในแต่ละวิทยาฐานะนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะตามข้อตกลงของ
นะคะ
PA เนี่ยนะคะสำหรับเวลากรรมการมาประเมินเนี่ยเราก็จะต้องอธิบายให้เห็นชัดว่าทั้งหมดตามตัวชี้วัดเนี่ยเราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ซึ่งเราต้องมาดูก่อนว่าส่วนที่1เนี่ย60 คะแนนเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่ง 1 ก็คือการปฏิบัติงานตามมาตรฐานครูและภาระงานที่กำหนดที่กคศ.กำหนด ซึ่งคุณนุชก็ได้ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้นว่าเราจะต้องให้เห็นตารางสอนนะคะ แล้วก็ให้เห็นชั่วโมงประกาศของโรงเรียนนะคะ เกี่ยวกับภาระงาน ส่วนในข้อ 2 ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครูเนี่ยนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกัน 3 ด้าน จะประกอบด้วย 15 ตัวชี้วัด ซึ่งด้านที่ 1 ก็เป็นด้านการจัดการเรียนรู้เนี่ยจะมี 8 ตัวชี้วัด ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จะมี 4 ตัวชี้วัด และด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพจะมี 3 ตัวชี้วัดนะคะ ในส่วนที่2เนี่ยซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับประเด็นท้าทายก็จะมีอยู่ 40 คะแนนนะคะ ซึ่งรวมทั้งหมดก็จะเป็น 100 คะแนนเต็มนะคะ ซึ่งในระดับการปฏิบัติที่คาดหวังและคะแนนเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะคะในตำแหน่งนะคะที่บอกไปนะคะก็ตำแหน่งครูผู้ช่วยปฏิบัติที่คาดหวังก็จะเป็นการปฏิบัติและเรียนรู้ตำแหน่งครูก็จะเป็นการปรับประยุกต์และแต่ละวิทยาฐานะการปฏิบัติที่คาดหวังก็จะแตกต่างกันออกไปอีกนะคะ และคะแนนเกณฑ์คะแนนก็จะมี 1 2 3 4 ซึ่งก็คะแนนก็จะแตกต่างกันไป 1 ต่ำกว่า 2 ต่ำกว่าที่คาดหวัง 3 ปฏิบัติได้ตามระดับที่คาดหวัง 4 สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ซึ่งเราก็ควรที่จะเขียนให้ได้ระดับ 4 สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับกรรมการว่าจะเห็น 4 เหมือนกับเราไหม แต่เราก็พยายามให้กรรมการเห็น 4 ให้ได้มากที่สุดนะคะ ตัวอย่างของแบบประเมิน PA นะคะ ในตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการนะคะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียด ที่แตกต่างกันไปของแต่ละวิทยาฐานะนะคะ ซึ่งจะแตกต่างในตัวสีดำๆนะคะ ซึ่งสามารถไปดูได้นะคะ ในแต่ละวิทยาฐานะ ก็ตัวชี้วัดนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งเราในการเราจะมาเก็บข้อมูลเพื่อทำ e-portfolio เนี่ยค่ะ เราก็จะต้องดูว่า เช่น 1 การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตรเนี่ยเราจะต้องมีคู่มือหลักสูตรใช่ไหมคะ ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้เราก็ต้องมีอะไร มีกิจกรรมการออกแบบการเรียนรู้ มีแผน มีการจัดกิจกรรมยังไงก็ต้องแสดงให้เห็น มีภาพประกอบ มีการจัดกิจกรรมต่างๆไงก็ต้องนำมาเสนอ อันนี้เราก็ต้อง list ออก list ไปเขียนไปนะคะ เวลาเราดูเราก็ต้องเขียนไปว่าในปีรอบงบประมาณเนี่ยเราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ การสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรมก็จะต้องมีสื่อ มีทะเบียนสื่อ มี นวัตกรรมต่างๆ มีภาพการใช้นะคะ มีการประเมินนะคะ การวัดประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนก็แตกต่างกันไปของแต่ละระดับชั้นนะคะ ซึ่งจะต้องแสดงให้เห็นตามตัวสีดำๆนี้นะคะ ก็จะเป็นคะแนนสำคัญเลยถ้าทำให้ได้ตามสีดำๆ แล้วก็ต้องอธิบายสีดำๆนี้ออกมาให้ท่านกรรมการเขาได้เห็นด้วยนะคะ ซึ่งในทุกตัวชี้วัด นะคะ ก็จะระบุไว้ชัดเจนนะคะ ซึ่งถ้าเราทำได้ครบนะคะ เราก็จะได้แน่นอนค่ะ 60 คะแนนในส่วนที่ 1 นะคะ ส่วนในส่วนที่ 2 ของข้อตกลงเนี่ย ก็จะเป็นเราจะต้องทำให้เห็นวิธีดำเนินการ ซึ่ง 20 คะแนน ผลลัพธ์ก็จะมีเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพอีก 20 คะแนน ซึ่งถ้าเราทำได้เต็มทั้ง 2 ส่วนเนี่ยเราก็จะได้ 100 คะแนนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูเลยนะคะว่าก่อนที่เราจะทำ E-Portfolio ใน Google Site นี้เราจะต้องมีอะไรก่อนบ้างนอกจากเข้าใจเกี่ยวกับคู่มือแล้วค่ะ จะมาออกแบบวางแผนว่าเราจะทำ Google Site ของเราแต่ละหน้าเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งของครูนุชก็จะเป็นการแนะนำคุณครูนะคะ ไม่ได้บอกว่าอันนี้คือถูกหรืออันนี้คือผิด เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ของครูนุชนะคะ หน้าแรกก็จะเป็นหน้าหลักนะคะ ก็จะเป็นการบอกให้เห็นถึงการทำงานโดยภาพรวมนะคะ ก็จะมีภาพการทำงานต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลของการแนะนำการใช้งานเว็บไซต์นะคะ ก็ใช้ยังไงแต่ละแบบแต่ละรูปแบบนะคะ มีอะไรบ้างแต่ละหน้านะคะ แล้วก็จะเป็น คลิปวิดีโอการประกวดต่างๆนะคะ หรือคลิปต่างๆที่ได้นำเสนอผ่านช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าหลักหน้าแรกนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การเอาเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ที่ลงไว้ว่ามีผู้เยี่ยมชมนะคะ เท่าไหร่แล้วนะคะ และข้างล่างก็เป็นคำคมสั้นๆไว้เตือนตนเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของครูนุชในหน้าหลักนะคะ คุณครูลองจดโน้ตนะคะ ใส่เศษกระดาษก่อนนะคะ ว่าเราจะวางแผนว่าหน้าแรกของเรานะคะ ควรจะมีอะไรบ้าง เหมือนเป็นคล้ายๆ สตอรี่บอร์ดนะคะ ในการทำงานนะคะ เพื่อเราจะได้เกิดความรวดเร็วในการที่เราจะทำเว็บไซต์นะคะ หน้าที่ 2 ของครูนุชนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำความรู้จักค่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวนะคะ สอนที่ไหน สอนอะไรนะคะ แล้วก็คลิปสั้นๆนะคะ อีเมลนะคะ แล้วก็ระดับการศึกษา ผลงานดีเด่น ความรู้ความสามารถมีอะไรนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อและเผยแพร่ผลงานนะคะ สามารถติดตามแล้วก็ไปดูว่าคุณนุชเผยแพร่อะไรได้ที่ไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่2นะคะ ที่เรา ได้ทำนะคะ ที่คุณได้ทำ แล้วก็นำมาเสนอคุณครูนะคะ ว่าทำเหมือนกันไหม หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการต่อยอดนะคะ ในหน้าที่ 3 ของครูนุชนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ด้านการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นด้านที่1นะคะ ของในเกี่ยวกับ แบบประเมินลักษณะงานตามมาตรฐานนะคะ ก็ของคุณนุชก็จะเป็นวิทยาฐานะ ชำนาญการนะคะ ซึ่งกำลังจะขอชำนาญการพิเศษนะคะ โดยในด้านการจัดการเรียนรู้เนี่ย คุณนุชก็แบ่งนะคะ แต่ละตัวบ่งชี้ โดยเป็นภาพประกอบเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเชื่อมโยงไปใน ลิงก์ต่างๆนะคะ ก็นี้ก็จะเป็น 1 ก็คือด้านการเรียนรู้การสร้างพัฒนาหลักสูตรนะคะ แล้วก็การออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นภาพเล็กๆสั้นๆนะคะ ก็คือเราก็อธิบายกรรมการนะคะ ในภาพนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะอธิบายเบื้องลึกเข้าไปว่าในการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ย เราทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นลิงก์แทรกเข้าไปใน Google Site นะคะ ก็คือจะเป็นลิงก์อยู่ในหน้าต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะ นี้ในช่วงที่เป็น โควิดที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นการทำคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของภาคเรียนที่1นะคะ ซึ่งในด้านการจัดการเรียนรู้คุณนุชก็จะมี2หน้าย่อยนะคะ ก็จะเป็นปีการศึกษา 2564 แล้วก็ปีการศึกษา 2565 นะคะ ในด้านการจัดการเรียนรู้ ซึ่ง ก็ เราเข้าใจนะคะ แล้วเราก็ถ้าเราเข้าใจว่ารูปแบบของเว็บไซต์ของเราเป็นยังไง เราก็จะสามารถอธิบายได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเหมือนเราเอาเยอะๆเนี่ย รวมปึ้งทีเดียวในแต่ละ ส่วนของหน้าเนี่ย มันก็จะดูรกนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีการกดลิงก์แทรกเข้าไปเนี่ย มันก็ดูง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างพัฒนาสื่อนะคะ ก็จะอยู่ในตัวบ่งชี้ ตัวชี้วัดย่อยของแต่ละ ด้านอยู่นะคะ นี้ก็ยังอยู่ในด้านที่1นะคะ ก็ดูง่าย เราดูง่าย กรรมการดูง่าย อธิบายง่าย เข้าใจง่ายนะคะ ไม่เยอะ ไม่รุงรังนะคะ ต่อมานะคะ ในด้านของการส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้บอกนะคะว่าเดี๋ยวคุณนุชยังไม่ได้บอกว่าก่อนที่จะทำเว็บไซต์เนี่ยคุณครูจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ อันนี้เรามาลองวางแผนก่อนว่าในแต่ละหน้าเนี่ยที่เราจะทำเนี่ยเราจะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นการนำเสนอนะแนะนำและเปลี่ยนเรียนรู้ว่าคุณนุช ใส่แบบนี้นะคะ คุณครู สนใจที่จะนำทำเหมือนกันไหมนะคะ ก็คือว่าเรา นำเสนอกรรมการแล้วเรารู้สึกว่าผลตอบรับดีกรรมการเข้าใจแล้วเราก็เข้าใจเวลาเรานำเสนอด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านที่2ด้านการส่งเสริมสนับสนุนนะคะ ก็จะเป็นตัวชี้วัดย่อยๆนะคะ ซึ่งก็จะอธิบายไปนะคะ อันนี้จะไม่แยกเป็นปีการศึกษานะคะ อันนี้ก็จะเป็น รวมเลยนะคะ ก็จะแต่ก็คือปี 64 อยู่ด้านบน ปี 65 อยู่ด้านล่างเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาก็เป็นด้านพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะคะ ก็จะ เป็นเกี่ยวกับว่าเราทำอะไรบ้าง การประชุม การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ซึ่ง ครูจะเห็นว่าหัวข้อที่ครูนุชใส่ตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อเดียวกับในแบบประเมินเลยนะคะ ก็จะยึดคำของหลักเกณฑ์เลยนะคะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น QR code บ้าง ไฟล์ลิงก์ PDF บ้างนะคะ ทำไมถึงเป็น QR code เพราะว่าใน QR code เนี่ยก็จะแตกย่อยเป็นหลายๆไฟล์อีกนะคะ ซึ่งตอนที่คุณนุช ให้การคณะกรรมการนะคะ ประเมินนะคะ คุณนุชก็จะสแกน QR code เนี่ยตั้งไว้อีกเว็บหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็กดไปให้กรรมการได้ดูว่า QR code นี้ดูได้จริงนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือนุชก็จะนำคำหัวข้อหลัก ของเกณฑ์นะคะ มาเขียนเลยนะคะ แล้วก็อธิบาย เขียนอธิบายย่อยๆนะคะ เพื่อเราได้ต่อยอดว่าเราจะได้อธิบายต่อถูกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพนะคะ เราก็อธิบายต่อนะคะ ว่าทำอะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือในปีงบประมาณที่ผ่านมา ซึ่งในแต่ละด้านเนี่ยคุณนุชก็จะสรุปนะคะ สรุปของแต่ละด้านไว้ด้านล่างนะคะ ว่าผลลัพธ์ผู้เรียนจากด้านนี้ผู้เรียนน่ะได้อะไรบ้างนะคะ เป็นไปตามที่คาดหวังไหม แล้วก็การปฏิบัติงานเนี่ยเราเนี่ยปฏิบัติงานได้สูงกว่าระดับที่คาดหวังหรือเปล่านะคะ ถ้าสูงกว่าระดับที่คาดหวังก็คือเรา บอกกรรมการว่าเราได้4ทุกข้อนะคะ เราก็จะสะกดกรรมการว่าเราได้4นะคะ ส่วนในข้อต่อไปนะก็เป็นข้อตกลงในการพัฒนางานนะคะ ในนี้ก็จะเป็น PA ก็จะมีรูปเล่มของ PA นะคะ มีภาระงานที่ได้บอกไป ต้นคลิปนะคะว่าเราจะต้องมี ประกาศของโรงเรียนนะคะ เกี่ยวกับชั่วโมงการปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็การอธิบายเป็นภาพ เดี๋ยวในคลิปต่อไปคุณนุชก็จะมาสอนการทำในรูปแบบต่างๆนี้นะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อตกลงนะคะ ซึ่งได้บอกไปแล้วว่า 40 คะแนนเนี่ยกรรมการจะดูอะไรบ้างนะคะ ก็วิธีการดำเนินงานนะคะ อธิบายให้ชัดเจนเลย มีกี่วิธี มีอะไรบ้าง ซึ่งเราได้เขียนไว้ในแบบข้อตกลงอยู่นะคะ เราก็เอามาลงตรงนี้ให้หมดเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะเข้าใจเอง แล้วก็อธิบายให้กรรมการเข้าใจด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่คุณนุชได้ทำนะคะ ส่วนในด้านผลลัพธ์นะคะ ก็จะให้เห็นภาพนะคะ นอกจากอธิบายเป็นตัวอักษรแล้ว เราก็ต้องให้เห็นด้วยนะคะว่ามันเด็กเนี่ยผลลัพธ์ผู้เรียนเนี่ยผ่านจริงไหม 80%ไหม เป็นไปตามที่คาดหวังจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าพูดแต่ ปากเปล่าไม่มีภาพประกอบ ไม่มีคลิปให้ดูนะคะ มันก็ดูไม่เป็นเชิงประจักษ์นะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะในGoogle Site ของห้องเรียนครูนุชนะคะ แล้วคุณครูล่ะคะ พร้อมที่จะทำ Google Site ของตัวเองหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูนุชจะมาเริ่มสอนนะคะ การสมัครนะคะ หรือการทำ Google Site ตั้งแต่การทำขั้นตอนแรกเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ครูนุชก็ต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย